ฉันโง่จะตายไปรักคนอื่นดีกว่า บ้านหลังนี้สวยนะทุกคนมีเสน่ห์ด้วย บ้านนำโมงสบายดีทุกคน สบายดี
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้กำลัง สิไป
นาหัวคำเบิ่งสะพานบ้านนาโมงก่อนพี่น้องเอ้ย
สะพานเหล็ก
สะพานขาม
อันนี้ก็จะเป็นผู้บ่าวบ้านนาโมง
ไปไสเนาะ
พี่น้องพอดีมีเอื้อยใหญ่ใจดีสื่อของสิไปเซอร์ไพรส์
สวัสดี เซอร์ไพรส์ใครนั้นรอดูนะคะ
ถ่ายรวดรถเด้อ ขาดตัดต่อถ่ายยาวๆรถ
เรากำลังจะเดินทางไป
ดีเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเขาเจ้าคือใจดีแถบอกเซอร์พงมีการเซอร์พงเซอร์ไพรส์ เยี่ยกูก็อยากมี moment นั่นเด้
อยากมีคือการนะคุณอามเขาก็มีบ่
กูอยากมี moment แบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าเออมี เอฟ ซี แบบ ซื้อของให้แล้วมาเอามาเซอร์ไพรส์แบบเนี้ย
เป็นชิ้นใหญ่ๆถึงไม่ใหญ่มาก
แต่กูครึ่งบ่มีหรอกเพราะว่ามีแต่คนสร้างกู ซะส่วนหน่อยดอกส่วนมากกับหักกูหั่นแหละ เอา แม่นพี่น้องส่วนมากกับหักเขาแหละเนาะ คนที่สร้างเขากับส่วนหน่อยแหละก็ไม่ได้สนใจดอก เนาะเนาะ บ่แน่ได้เถื่อบางมือนะ เถื่อแบบคนที่สร้างที่สร้างเฮานะสื่อแบบว่าเซอร์ไพรส์เฮาเด้ เป็นระเบิดจังสิว่าอย่านะมึง
แจ๊แตกตุ่มสนะ
<laughs>
ตั้งอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบ้านน้ำมงน้อยพี่น้อง
บ้านนามองน้อยแล้วก็บ้านนาหอคำ
จากเอื้อยใหญ่ใจดีเพลิน สื่อไปเซอร์ไพรส์สาวัน แล้วก็ที่เลือกไปกับว่าทำบุญ เหลือเงินอยู่พันหาน้ำพอน้ำแม่โดยเอื้อยขอบใจหลายเด้อสาธุบุญเด้อเอื้อย
สาธุขอบคุณค่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยเด้อขอบใจหลายๆคนเก่าคนเดิมพี่น้องคนที่ซื้อตูบให้สาวันหนล่ะ แมน คนที่ซื้อตูบจ้า
ขอบคุณคุณแม่หลายๆด้วยค่ะ
ไอ้ซาเอื้อยห้าร้อย
เซอร์ไว้ห้าร้อย
ไปหลับมาแล้วเขากลับมาแล้วก็มาต่อเลยตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้ว
กลับมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านของยายมีพี่น้อง
แม่หมู่บ้านเจมีค่ะ เพื่อนยายมีกับซีเรียขวาทางหน้า
แม่น
เลี้ยวซ้ายกลับไปบ้านอามี ตรงไปกับเป็นบ้านปังค่ะ
ตรงไปเป็นป่าน้อยปัง
อันนี้จะเป็นทางสีแพร่งนะคะ นี่มาทางนี้ก็จะเป็นบ้านอามี
ทางนั้นก็จะเป็นน้ำสร้าง กูได้ไปตามน้ำสางนะอ้าวมึงเหรอ
ใครวะ
เอามอสตาร์ไปใส่ดินะ อ้าวมึง มอสตาร์ไปใส่เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย น้ำสามคือขุ่นแท้
น่ะ แม่นบอกโอ้สงสัยมันถ่างเกาะปะจ๊ะ อย่าน้ำนองมึงทรง
ทางกอกอยู่
อย่าน้ำนอง
นี่เฮือนนางกับหลังนี้
หึ
เฮือน
ล้างใดเดี๋ยวนี้นะเพื่อน
นางใกล้ๆกับเฮือนอาลีแหละ
แง่งฮะใด
ค่ะ
กูหลบยังบดเพื่อนมันว่าล้างใดล้างใด
การชาติบ้านอามีแล้วพี่น้องโอ้ย
โดยพี่น้อง
ไม่ตอดไม่ตัดนะคุณอาเอ้ยยาวเลย
บ่ได้เฮิงพี่น้อง ครับค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
เจมาล่าไปปฏิบัติธรรมเหรอได้พี่น้อง
สาธุค่ะคุณแม่ค่ะ
นางไปถือศีล
คุณแม่ตั้งใจปฏิบัติธรรมนะคะอย่าคิดว่าผัวน้องผัวน้องด้วยค่ะคุณแม่เอ้ย
อีแม่บ่นั่นอยู่เอออีแม่
ยาอยู่
อีแม่อยู่พอดีเลย
นี่เป็นบัตรใหม่สวรรค์เนาะ
สาวันก็อยู่ห้วนพอดีจังหวะเอื้อยเพิ่นบอกแสดบอกสาวันแล้วบ่จัก สาวันก็ตกใจโหลดไทยเนามาว่าซั่น
แกยังมาสวย อืมบ้านใหม่นาง
สาวันก็ได้กูคือบ่เห็นหุ่งบานี้เลยข้างหลัง
อ้าว ล่าสุดค่ะพี่น้องคุณนางเวนหงค่ะ เอาบ่เห็นอะไรบางค่ะ
ลงไปค่ะ
เดี๋ยวไปโบกให้ Hi
สบายแท้
Hello
มาไปใส่
Hello
ไปส่งอมรินทร์ไป
โอ้
เออไปไปบวชอยู่ซะ
ทำผักค่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
เอามาไปหาหมอนี่
มาพี่เฮ้ย
เฮากำลังเว้ากันวันนี้
ว่าอย่าง
ลงไปในตู้เพราะอะไรเป็นกินน้ำบอกคนว่าเบาหวานค่อยขึ้น แล้วแม่นลีเบากี้นะ ห้องก็เข้าไปเบิ่งคลิปเจ้าอีกกี้นี่
เป็นเบาหวานเฮ้ยเสือนั่นมันสั่น
เบากี้
เหมือนซ่า
อืมเลย
ธรรมดาธรรมดาไปควบคุมเด้อ ข้าวปุ้นยุดเลยพวกแป้งนี่
ผัดแห้งมากที่สุด ของการที่เราหมัก
จากเอื้อใหญ่ใจดีซื้อมาเซอร์ไพรส์หนู
เลยล้างรถนะ
เออ กรี๊ดค่ะ กรี๊ด
เฮ้ยน้ำตาเตะน้ำตาเตะออกมา
โอ้ยเซอร์ไพรส์อีกแล้วบางหันก็เซอร์ไพรส์ยังมีเซอร์ไพรส์อีก โอ้เห็นแต่เราส่งอ่ะนะมามือเสาร์เนี่ยว่าเซอร์ไพรส์
บ่เพิ่นเห็นอากาศมันร้อนเพิ่นก็เลยว่าอั่นซื้อมาให้สวรรค์นอน
<laughs> ให้พ่อกับแม่เอาค่ะไปบอก
ไปเอาลงมา
เออขอบคุณค่ะขอบใจเอื่อยหลายๆเด้อเนาะเห็นแต่เราแซดมาบอกว่าเซอร์อันมีเซอร์ไพรส์แต่เราบ่ได้บอกหยังเด้บอก <laughs> ซ้ำนั้น
เธอเสื้อผ้าอย่างเงี้ยนี่ต้องน้ำอ้อยค่ะอะไรสองสามขวด
น่าน
ยิงไปไปตัดมาซอยกันปั่นเอง
จัดไปเอ้ยลุยโลด
ให้ไปตัดเองปั้นเอง
เออ ได้เสมอจ้าแต่ว่าเดี๋ยวต้องอันไปปั่นน้ำกันป้าโถแล้วซื้อตู้แซ่ให้พะนะ
บ่
แมนตู้น้อยพอดี
เราสิไปหาตู้
ว่าว่าอยากขายปิ้งอยากกลับมาขายปิ้งอีกอยากเฮ็ดกับมีแซงมือก่อนแล้วบอกกันเรื่องตู้แซ่นี่แล้ว
เพื่อพอดีสร้างได้อันหมองแซ่น้ำอ้อย
โอ้ยพอดีแล้วแข็งเบิด
แช่ตะตู้ข่อย
ป่า
เปิดลงมาเลย
อ๋อเท่าไหร่เนี่ยป่า
เฮ้ยมันจามหายหายอีกแล้วนะเฮ้ย หกพันหกพันถวน
อยากมายิงฉันจำ
เกือบจากสามตูบเนาะ ป้าดตัวแห่มาเลย
แกทางใดทางนั้นแหละ
ปาดปีนี้คือถือเคยไผ่หลายอย่างแท้ดีใจเลย
แล้วนั้นก็ยังว่าจมมากับอีเอื้อยจากมีอันโมเมนต์นี่ได้ว่ะ
มีมอมาเล่นอย่างนี้เดี๋ยว
เอออยู่ซื่อแล้วมีคนแบบแก่มาให้จังซี่ ถ้าแก่ยังให้วะ
ป่า ดีใจ
เฮาคือยังบ่ทันอยากได้หยังวะอีหยังเฮาก็มี
ว่าจะแกว่าไห้
วานข้อยน่ะอีหยังก็มีเบิดแล้วข้อยอยากได้หยังวะ
เหลือแต่ยนต์เจ้านะ
คิดบ่ออกว่าอยากได้หยัง
บ้านมีแล้ว
เพราะว่าตู้ก็มีแหละ
รถมีแล้ว
บ้านมีแล้วรถมีแล้ว
อ่า
ป๊าโธ่
มีเกือบทุกอย่างแล้วเนาะ ปาด
อลังการ
ยังไม่ได้เปิด
ตั้งไว้ซะก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
จักสามสิบนาที
โดย
ให้น้ำยามันเข้าที่ก่อน
ท่านได้ใช่ท่านแช่ดอกมื้อนี้นั่น
มือ
ใจขอบใจ มาแกะค่ะมาแกะ
ดีใจเพราะมาแกะให้พ่อเป็นคนแกะ
เอาแกะมึง
ไม่ใช่มีดนะ เอาเลื่อนไว้มา
<coughs>
เลี้ยงเลย
ไฮเออร์ยี่ห้อนี้ดีอยู่พี่น้องดีอยู่ ประหยัดไฟ
ซ้ำกับของข่อยแน่น
แบบว่าได้เสียค่าไฟหน่อยได้ว่าเอื้อยเพิ่นเลยจัดให้ ก็เลยมาเพิ่มค่าไฟ เพิ่มค่าไฟให้
หัวหัวโอ้ยโอ้ย ว้าว
อ้าโธ่
ไม่แกะกล่องเลย
ยายรุ่นไปใส่เนาะ
ยายรุ่นไปเก็บอันน่ะไปเก็บเงิน
เฮ้ย
เป็นหัวหน้าเพชรยิงไป
สมาคม
อืม
เก็บเงินเพชรยิง
บ่ซ้ำเนี่ยพอดีคันใหญ่น่ะมันก็บ่มี
ตามบ้าน
แม่นแม่น
แนวแซ่เด้
มันมีคิงเด้อฮันคิงใส่เองเด้อ
เออมันมีล้อมันนี่แปลว่า
ว้า
โดยโดยโดย
คันเฮาโยน
อืม
ปูนแล้วมันยู่ไปยู่มาได้
เออหันสลด
กับกับอันฝาฝามันอัน
อืมพอดีพอดี
อันนี้คือยังบลูค่ะ แต่กับแนวหลอก
เอากระแจค่ะ
เครื่องมือมัน
เออมันมีแบบหลอกนำเนาะ
อืม
เอาขึ้นเทิงเทียงบ่หรือไว้ตาราง
เอาไว้ใส่ฮะ
หาขายอยู่บ้านนะสงสัยสิได้หอกมาบ้านบ่จัก
เออ
เพราะว่าสิเมื่อเปิดขายอยู่หันอีแม่เฒ่าเด้
อยู่บ้านพอแล้ว
<laughs> ดีใจเด้ โห ปีนี้นะเนาะมีแต่บ่าวบอยแกมาสบายป้าแกมาสบายต้องเดือนแล้วขอบคุณค่ะ
อันนี้พามันนี่
เอ้ยรอบหน้านะเอาแบบ
อันนี้ล้อมัน
เอาจักสองชิ้นเด้อ
ล้อล้อมันอยู่ไปอยู่
เอาชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวสิแก่มาอีก
อัน
เอาอย่างเนาะบัดนี้ ต้องเป็นแอร์แล้วล่ะ <laughs>
เอ๋ที่มาติดเราในเบิ่งเสาบ้านเฮาดู
ขึ้นเงื่อนใหม่ซะก่อน
บ้านท่านก็ได้แต่เสา
เอออันนี้ อันนี้เสาะน้ำแข็งมันคือน้ำแข็งมันโอกมันเลย
อีกประมาณ เอ่อ อีกประมาณ
กุญแจล็อกมันอันนี้เวลาเขา
เออมีแนวเซาะ โอ้ว่ามันดีว่ะเนาะบริษัทนี่เขาเฮ็ดดีว่ะมึงดูมีฮอดแนวเซาะน้ำแข็ง
เนาะ โอ้ ละฮอด
พอดีเลยพอดี
บ่ใหญ่บ่น้อยเกินไปเนาะค่ะพอดีเซ
มีบ่
โอ้ยซ้ำนี่ก็ซ้ำสิแซ่
บักเบิดเบิดเลย
คิดอยู่ว่า เอ้า เอื้อยเพิ่นบอกว่าอย่าให้อั่น ให้สาววันอยู่เถียงเด้อว่าซั้นเอ้า
แซ่เฮ็ด
ผัดบ่ได้แชตมาบอกซ้ำว่ะ จวดจ๊าดมาแล้วบ่เห็นว่า
รีวิวตู้เสร็จแล้วเขาก็สิไปตัดอ้อยมาปั่น
บ่อยู่เฮ็ดแนวใดวะ
แม่น
ค่ะพี่น้องค่ะ
ได้เสมอค่ะสิกิน
อยากได้หลายก็ไปตัด
จนเบาหวานขึ้นก็ได้ค่ะ
กินหลายเบาหวานขึ้นเลยแม่นบ่
อย่าตามคนนี้ไปนะบางคนนี้
คิดอุกนำมันอยู่เดี๋ยวนี้นะ
รีวิวอาหารหลายช่วงนี่ก็เลยเบาหวานขึ้น
แล้วแล้วก็จั่งว่า มึงสิมาให้กูนอนเช็ดเออ
เอ้า
มึงสิมานอนให้กูเช็ดน้ำเหลืองมึงน่ะบ่วะ โพดโพ
เดี๋ยวกันสาวแสงมีเมนูใหม่
เป็นลูกค้าประจำจนเบาหวานขึ้นเนาะเออป้านะโอเค
ทั้งขนมทั้งนม
จักเป็นตั้งแต่ตอนใดหมอจนถามว่า
เป็นโดย
เบาหวานเจ้าขึ้นได๋ว่าซั้น เจ้าเป็นโดนแล้วบ่ หมอว่า
มันบ่สามารถรู้ได้บ่ว่าเราเป็นดนปานใดนะตอนเราไปตรวจ
หมายถึงว่าถ้าเรามีอาการแปลกแปลกเราไปกวดตั้งแต่แรกเราก็รู้แล้ว
อืม พูดได้ว่า มันมันมากหน่อยส่ำใดมันแห้งหรือยังไงสินะ
อืม
แต่ก็คือขึ้นหนักแล้วขึ้นแห้งแล้ว
มันขึ้นแรงขนาดยามเช้านี่มันยังขึ้นเลย
พูด พูดมันมันถามเราว่าเคยเคยเคยตรวจบ่เคยเป็นบ่
เออ
ของบ่เคย
ว่าเป็นมาแต่เฮิงเลยเนาะ
สรุปแล้วปีนี้เราบ่ทันได้ไปตรวจสุขภาพมันก็สิอยู่ในระหว่างปีนี้
เป็นมาแต่เหิงแล้ว หกเจ็ดเดือนแล้วมันว่า
บ่
บ่ตั้งแต่ข้อยเว้าตั้งแต่พุ่นเด้แต่ปีที่แล้วอันนี้มันก็สามเดือนแล้วปีนี้น่ะ
อืม
ต้นเรื่องนะเรื่องเซอร์ไพรส์พี่น้องเอ้ย
หลักๆมันหกเจ็ดเดือนแล้ว
ลงท้ายด้วยเบาหวาน
เบาหวาน
ชื่ออา
ใครอยู่ดอก
เอื้อยขอบใจหลายหลายเด้อเอื้อยเด้อ ขอบใจหลายหลาย
แม่นขอบคุณขอบใจหลายเด้อเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
ใจกับสาวานอะไร
อยู่ดีมีแรง
ร่ำรวยร่ำรวย
ดีใจแฮง
ร่ำรวยร่ำรวย
ฟาดของขวัญปีใหม่ชิ
เราก็อยากมีโมเมนต์เดะเนาะ
แล้วก็อยากได้ของ
เราบ่เอาชิ้นใหญ่ดอก เราเอาประมาณส่ำนี้ ส่ำฝ่ามือนี่
อันนั้นคือทองแท่ง
ต้องแข่ง
โทรศัพท์ใหม่จ้า เราต้องการแบบนั้น
ฟาด
ต้องการแต่โทรศัพท์ใหม่
เอาอย่าง เอส ยี่สิบห้าหรอ
เอส ยี่สิบห้า Ultra
ลงไปแช่นี่เพราะระหว่างที่เฮือนบ่แล้วแอร์บ่มีเจ้าก็ลงนี่ค่ะ เปลี่ยนกันเข้ากับอีแม่
เจอน้ำหมอยเนาะ
ยันรุ่นเราข่าวได้ป่ะ
พวก